นะ
นอนอยู่นอนอยู่ไม่รู้ว่าดีแล้วเนตอัดไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย เอ๊บ
เต็มเต็ม
โอ้โห เหมือนรู้เหมือนไม่รู้แต่จริงๆรู้นะแล้วตรงนี้โซลซี่ยังไงลากยาวลากยาวหนึ่งลากยาวสองมาได้แต่ว่าสุดท้ายยังดีค่ะโจพินเอียนะไหวตัวควักซองมาได้แล้วปิดงานทางฝั่งของโซลซี่ไปมาเสียงลั่นปืนมานะแต่ว่าไม่ใช่จากเฮเว่นนะเป็นวินนี่ยิงลากใส่เซโอติตี้น็อกมาแล้ววงนี้ซ้ำได้แน่นอนค่ะเพื่อนแจ้งมาแล้ว
เอ้ย โอ้ โอ้โห แล้วซูจิ๋วมันปืนลั่นไปแล้วด้วยครับตรงนี้ รู้อะไรครับว่าในบ้านมีคนแล้วออกมาหาเลย
เอ้า เฮ้ยเอ้า
โอ้โหเรียบร้อยครับเฮเว่นฮะ
โอเคต่อไปนะกันต่อแล้วค่ะแล้วโอ้โหเดินแถวเข้ามาอย่างนี้ไม่สวยเท่าไหร่ฮะจะเปิดแต่ทางของคาเคมาได้อย่างดีที่พอซ่าไปเอาทางของเสี่ยวเป่ยคืนมาให้ค่ะ
วิกฤตตรงนี้กันแล้วเป็นโซนเดชมาได้หนาหน้าน็อกไปทะลุควันและจังหวะขับรถผ่ามาตรงนี้ลากหนึ่งลากสองแต่ไม่ได้เลยโดนสวนมาล่วงไปคาคาดูปาดข้างได้หนึ่งได้สองไปแล้วคาคาดูนี่เหลือเพียงไม่คนเดียวและเรียบร้อยก็เป็นงานปิดของคาคาโทรี่ครับ